เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา เจ็ดนาฬิกา กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หกสิบห้า พรรษา และ ยี่สิบแปด กรกฎาคม โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์สรนิต ศิลธรรม ปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ อาคารพระจอมเกล้า กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทั้งนี้ได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดราชาธิวาส ราชวรวิหาร เขตดุสิต จำนวน เก้า รูป ร่วมในพิธีณห้องโถงชั้นหนึ่ง ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา และออกรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง ณ บริเวณหน้าอาคารพระจอมเกล้า ในโอกาสเดียวกันนี้ได้จัดพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลด้วย